เอา สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย หลังรัฐบาลไทยออกเนาะพี่น้องเนาะ ของลาวพัฒนานี่ก็คือ 2 ทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ ทุกอาจารย์ทุกสำนักก็เลย ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่ 11 อาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงนี่เตรียมเฮกันโลด สองเทื่อสองชั้นกันพี่น้องเฮา ทั้งไทยทั้งลาวกัน ก็มาเริ่มกันเลยของแอดเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างนี่ให้ 8 กับ 9 เน้นที่ 8 ส่วนจับคู่นี่ก็คือ จับคู่นี่ 83 84 85 93 94 95 เน้น 84 เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แต่เลขก็บ่หลายคู่ หกคู่หกหางเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขสามตัวนี่ 784 495 เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เอาต่อมาเลขมีที่มา เลขมีที่มาให้ 4 กับ 7 เน้นที่ 4 จับคู่กับ 40 41 42 45 49 70 71 72 79 เน้น 42 กับ 49 เด้อพี่น้อง เน้นติด 4 ส่วนเลขสามตัวนี่ก็คือ 549 642 พี่น้องเฮาแคปหน้าจอนะครับเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นรัฐบาลไทยเด้ รัฐบาลไทยก็สรุปไปแล้ว เทิงเลขเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปเร็วแน่เด้อพี่น้องเด้อ ของปู่โคราชเด้อพี่น้อง ของปู่โคราชนี่ก็ 49 ระวัง 49 นำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขปู่โคราชนั่นงวดมื้อหนึ่งหั่น 1 กับ 6 กันมานำกัน กอดข้อกันมา 1 กับ 6 ของปู่โคราชนะ นี่เห็นบ่พี่น้อง หลักฐานของเก่าของปู่โคราช นี่ของปู่โคราช เลขมันออก 16 1 กับ 6 มานำกันของปู่นะ แต่จับคู่บ่เข้า เพราะว่า 1 กับ 6 กันมานำกัน เห็นบ่ เลขมันออก 16 เห็นบ่ ปู่ให้เน้น 1 เลขวิ่งรูดมานำกัน ระวัง ระวัง 4 กับ 9 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนปู่จับคู่นี่ก็คือ 24 14 84 87 29 19 89 79 เน้นติดเก้าได้อพี่น้องเด้อตัวเน้นเพราะว่าเลขวิ่งนี่4 9ปูเน้นที่เก้า เน้นก็เน้น29 19 89 79นี่ตัวเน้นได้พี่น้องได้อตัวเน้น ระวัง4 9ขี่มาน้ำกันครึ่งวัดบนหนึ่งหัน1กับ6มาน้ำกันเอาต่อมาของอาจารย์ไก่ อาจารย์ไก่นี่คือเขา47ตรงๆพี่น้องของอาจารย์ไก่ บนล่างนี่วิ่ง1กับ7เน้นที่7ส่วนจับคู่นี่ก็70 73 75 78 79 10 13 15 18ส่วนเลข3ตัวนี่ก็1 7 9 0 1 3อาจารย์เพิ่นเน้นให้75กับ79เลข79ตรงกันกับปูโคราชเลย79ตัวเดียวกันเลย เห็นบ่ เลข79ตรงกับปูโคราชเลย ของพ่อบ้านสวน เอาพ่อบ้านสวนกับ79พี่น้อง พ่อบ้านสวนกับ79คือกันเห็นบ่ โอ้79ตรงกัน79ตรงกันสามอาจารย์สามสำนักล่ะ อันนี้ของพ่อบ้านสวนในเลขวินได้พี่น้อง2 4 5 6 7 8บนล่างวิ่ง8กับ9ส่วนจับคู่นี่ก็28 48 68 58 29 49 59 79เลข3ตัวนี่ก็คือ948 968เน้น48 68ได้พี่น้องได้ของพ่อบ้านสวน แต่ว่าเลข79นี่ตรงกันแล้วสามอาจารย์สามสำนักแล้วมาเบิ่งกันต่อไปว่าเลข79มันสิตรงกันอีกบ่เลข79อันนี้ไรปูโคราชปูโคราชบ่ตรงพี่น้องตรงแต่เลขเด่น7เอ้าขอโทษขออภัยพี่น้องปู07ด้วยนี่ ปูโคราชอ่านไปหรอยังมาปูโคราชยังลำเลียมได้แต่ อันนี้ปู07ได้พี่น้องขอโทษขออภัยเว้าผิดปู07บนล่างวิ่ง6กับ7เน้นที่7ก็มี ปูเน้น7อยู่พี่น้องแต่ว่าปูจับคู่ปูบ่เน้นให้เฮาก็เน้น7เอาได้อพี่น้องเด้อ มี65 67 61 60แล้วก็75แล้วก็77 70 71ให้เบิ่งสังเกตเลขวิ่งได้อพี่น้องเด้อปูเน้นที่7แต่จับคู่ปูบ่เน้น เอาต่อมา เซียนเขมราฐ เซียนเขมราฐวิ่ง 8 กับ 9 จับคู่ก็ 28 38 48 เด่นตัวเด่นถ้าพี่น้องเนี่ยสามตัวนี่ที่เป็นตัวเด่น เน้นสุดๆคือ 48 ส่วนตัวร่อง 90 92 แล้วก็ 39 เด่นที่ 29 ตัวร่องก็เด่นที่ 29 ส่วนเลข 3 ตัวนี่ 0 48 2 48 ระวัง 89ว่าสั่นเพิ่นว่าระวัง 89ได้อพี่น้องเด้อ ระวัง 89 เลขวิ่งมันสิมานำกัน เอาต่อมาปู 38 ปู 38 ถ้าบ่มักปูจับคู่เฮาวิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่มักปูจับคู่นี่ปูให้แค่ 3 คู่ คันบ่มักปูจับคู่เฮาก็วิ่นเอาของปูน แต่ปูจับคู่เข้าอยู่ได้งวดบางหนึ่งหั่น 4774 แล้ว 5 6 7 8 4 2 เลขวิ่นพี่น้องเนี่ย บ่มักปูจับเฮาก็จับเอาอยู่นี่ บนล่างปูให้วิ่ง 6 กับ 8 ปูเน้นที่ 8 84 85 แล้วก็ 65 ปูเน้นให้ที่ 58 เม็ดเดียว ปู 38 พี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ เลขวิ่นปู แต่ปูไหมานี่ยังบ่เคยหลุดเด้อพี่น้อง ปูไหมายังบ่เคยหลุด ของสร้างคมงวดที่แล้วหลุดเด้อพี่น้องเด้อของสร้างคมงวดที่แล้วหลุด ของสร้างคมนี่เพิ่นให้วิ่ง บนล่างเด้อพี่น้องวิ่ง 7 กับ 8 เน้นที่ 7 เลขวิ่นเพิ่นนี่ก็ 2 3 4 72 73 82 83 74 84 เพิ่นเน้นให้ที่ 82 เอ้ย 72 74เด้อพี่น้อง ส่วนเลข 3 ตัวนี่ 372 174เด้อพี่น้อง ของสร้างคมเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาของพ่อสร้างเพิ่น ต่อมาของเซียนมืด ของเซียนมืดนี่ก็คือเขา4 เขา47เนาะพี่น้อง ของเซียนมืดเขา47เพิ่นให้วิ่ง4กับ5เน้นที่4เอ้ยเพิ่นบ่เน้นตัวนี้ โอ้ เลขวิน เลขวินบนล่างขอโทษขออภัยพี่น้อง เลขวินบนล่าง4กับ5แล้วก็6 7 8เพิ่นก็ให้วิ่ง4กับ5เน้นที่5ส่วนเลข3ตัวนี่158เลข2ตัว46 47 48 56 57 58เพิ่นเน้น58เม็ดเดียว เอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วเฮาก็ไปกันต่อ ต่อมาของพ่อสวัสดิ์ ของพ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วของเพิ่นเข้า 16 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ เข้า 16 ตรงๆ เพิ่นจับคู่ให้คือ 04 14 94 64 30 31 39 36 เพิ่นเน้นให้ เอ้ย ลืม 34 พี่น้อง เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่น เลขวิ่งเพิ่นจับคู่ให้นำพี่น้อง เพิ่นเน้นให้ 04 94 30 39 เน้นให้สี่คู่เด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อสวัสดิ์ งวดที่ผ่านมาคือ เอาหมดสุดท้ายท้ายสุดตัวพี่น้องเลย เอา 11 อาจารย์ 11 สำนักพี่น้อง เอามาเบิ่งนำไปนำกัน ว่าอาจารย์ใดสำนักใดสิเข้าวินเข้าป้ายกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนัก ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน มื้อแลงนี่อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน รวยรวยเฮงเฮงกันสู่ผู้สู่คน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม